เฮ้ยทุกคนดูคลิปนี้สิฟาร์มลุงอ้วนก็มีจับจระเข้แบบนี้ด้วยนะ อี พี หนึ่งตะลุยฟาร์มลุงอ้วนไปดูกันเลย part ที่หนึ่งลุงอ้วนจะให้ความรู้เกี่ยวกับจระเข้เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังกันมากเลยพี่เตตาและน้องซูกัสตั้งใจฟังแบบสุดๆไปเลยนะคะทุกคนลุงอ้วนถามว่าใครอยากจับจระเข้บ้างพี่เตตากับน้องซูกัสก็ยกมืออย่างไวเลยถึงตาน้องซูกัสจับจระเข้แล้วนะคะทุกคนลุงอ้วนก็จะสอนวิธีการจับจระเข้ที่ถูกต้องด้วยนะหูยซูกัสกล้าจับจระเข้ด้วยนะอันนี้ซูกัสชอบมากๆเลยที่จะจับจระเข้แล้วก็จุบจระเข้ด้วยคนกล้าจับจระเข้แบบน้องซูกัสหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะซูกัสบอกลุงอ้วนค่ะเอาจระเข้ไว้บนหัวหนูเลยค่ะซูกัสชอบมากเลยนะคะ ทุกคนที่เอาจระเข้ไว้บนหัวจระเข้น่ารักมากๆเลย พี่เจไตก็จับจระเข้ไม่กลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนเก่งมากต่อไปนะคะเป็นการจับกบนะคะ น้องซูกัสก็จับกบเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนจับกบต้องจับแน่นๆนะคะ ทุกคนจับตรงกระดูกข้างหลังของกบซูกัสจับกบได้เก่งมากเลยนะ พี่เจไตจะลองจับกบดูบ้าง กบดิ้นแรงมากจะหลุดมือพี่เจไตลงไปเลยนะคะ ทุกคน ด่านต่อไปนะคะ น้องซูกัสต้องไต่เชือกจากข้างล่างมาข้างบนซูกัสจะไต่เชือกขึ้นมาเองนะคะ ทุกคนซูกัสจะทำได้ไหมไต่เชือกขึ้นมาเลยซูกัสเก่งมากๆลูกจะใกล้ถึงแล้วค่ะซูกัสทำได้นะคะทุกคน ซูกัสโตขึ้นมากแล้วปีนเชือกได้เก่งมากเลยค่ะ อี พี ที่สองคลิปหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องซูกัสอาจจะตะลุยด่านสวนผ่านหมดทุกด่านหรือเปล่าคลิปหน้าเรามาเจอกันนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วย อี พี แรกตะลุยฟาร์มลุงอ้วนจับจระเข้ อี พี สองเรามาตะลุยด่านกันซูกัสจะทำได้ไหมไปดูกันเลยด่านนี้ซูกัสต้องห้อยเชือกโหนนะคะทุกคนซูกัสทำได้ซูกัสทำได้ดีเลยนะเก่งมากด่านต่อไปกระโดดข้ามคลองซูกัสจะทำได้ไหมอึ๊บทำได้นะคะทุกคนเก่งมากแล้วมาถึงโหนเชือกนะคะไต่ไปถึงอีกฝั่งนึงจะทำได้ไหมซูกัสซูกัสทำได้นะคะทุกคนยอดเยี่ยมมากเลยซูกัสต่อไปวิ่งข้ามน้ำซูกัสวิ่งไปเลยซูกัสจะล้มไหมไม่ล้มนะคะทุกคนซูกัสเก่งมากเลยพี่เจตัดก็วิ่งตามมาติดๆซูกัสเล่นผ่านด่านทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเก่งมาก เรามาดูพี่แจ็คนกกระจอกเทศที่วิ่งสองขาเร็วที่สุดในโลก
Wow.
ซูกัสบอกคอพี่แจ็คนุ่มมากค่ะ กิจกรรม อี พี สอง สนุกมากเลยนะคะทุกคน อี พี สาม ซูกัสอาจจะไปจับกบที่บ่อซูกัสจะจับกบได้ไหม อี พี หน้าเรามาดูกันนะ แล้วทุกคนคิดว่าน้องซูกัสจะจับกบได้ไหม มาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ save คลิปนี้ไว้เลยนะ คลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย อี พี สอง ซูกัสตะลุยด่านที่ฟาร์มลุงอ้วน อี พี สาม ซูกัสจะมาจับกบที่ฟาร์มลุงอ้วนซูกัสจะจับได้ไหมไปดูกันเลย ตอนนี้ซูกัสลงไปในบ่อกบแล้วนะคะทุกคน กบอยู่ไหนนะ
เฮ้ย
ซูกัสจับกบได้แล้วนะคะทุกคน พี่เตตาจะจับกบบ้าง พี่เตตาจับได้แล้วนะคะทุกคน กบตัวใหญ่มาก พี่เตตาก็จับเก่งเหมือนนะคะ กบไม่ดิ้นเลย ซูกัสก็จับกบอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ้ตัวใหญ่มากๆเลย กบยักษ์ใหญ่กว่าแขนซูกัสอีกอะ วันนี้นะคะซูกัสจะจับกบหลายตัวมากๆเลยนะคะ ทุกคนว่าน้องซูกัสจะจับกบได้กี่ตัวอ้วนสอนวิธีจับกบให้น้องซูกัสกับพี่เตตัสนะคะทำให้พี่เตตัสกับน้องซูกัสได้จับกบได้เก่งมากๆ แล้วทุกคนล่ะเคยจับกบยักษ์กันหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ในบ่อกบนะคะ ก็มีกบเยอะมากนะคะ ทุกคน เราต้องหากบในบ่อนะคะ แล้วใครจะจับได้คนนั้นจะเก่งมากๆเลย พี่เตตัสและน้องซูกัสสนุกสนานกับการจับกบยักษ์กันมากๆเลย เราจับกบยักษ์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นปาร์ตี้โฟมกัน ฟาร์มลุงอ้วนยังมีปาร์ตี้โฟมให้เด็กๆสนุกสนานเล่นกันด้วยนะคะทุกคน ซูกัสชอบมากๆเลย เพราะว่าปาร์ตี้โฟมอะโฟมจะออกมาตลอดเวลาเลยนะโฟมออกมาเยอะๆเลย อี พี ที่สี่ อี พี หน้าทุกคนคิดว่าน้องซูกัสจะกล้าเล่น zipline หรือเปล่า แล้วน้องซูกัสจะไต่เชือกมาถึงเส้นชัยไหม ทุกคนมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ คลิปหน้าเราเจอกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ save คลิปนี้ไว้เลยนะ แท็กเพื่อนมาช่วยเชียร์ด้วยนะว่าน้องซูกัสจะทำได้ไหม bye bye อี พี สามซูกัสจับกบยักษ์ฟาร์มลุงอ้วน อี พี ที่สี่ตะลุยฟาร์มลุงอ้วนเรามาดูกันว่าน้องซูกัสจะกล้าเล่น zipline หรือเปล่า
กาโตโตโตกาโตโต
เพื่อนๆมาเชียร์น้องซูกัสแล้วนะคะซูกัสจะกล้าเล่นไหมซูกัสใจสู้มากเลยนะคะทุกคนว่ามีกำลังใจจากเพื่อนๆเชียร์อยู่ข้างล่างนั่นเองหนึ่งสองสามซูกัสไปเลยซูกัสกล้าเล่น zipline นะคะทุกคนสไลด์จากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้เลยนะคะซูกัสเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนทำได้ดีเลยนะคะซูกัส พี่เตตัสก็สไลด์ zipline ตามซูกัสมาติดๆเลยนะคะ พี่เตตัสบอกสนุกมาก เรามาเชียร์น้องซูกัสดีกว่าว่าน้องซูกัสจะโหนเชือกไปฝั่งนู้นสำเร็จหรือเปล่าด่านนี้จะเป็นการโหนเชือกจากฝั่งไปสู่กลางน้ำนะคะ ทุกคน ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะคะ น้องซูกัสจะทำได้ไหมจะตกกลางน้ำระหว่างทางหรือเปล่า ซูกัสกลางทางแล้วไปต่อเลยซูกัสใกล้ตกนะคะ ทุกคนบอกว่ากลางน้ำมาเชือกหย่อนมากซูกัสพยายามทรงตัวใกล้ถึงกลางน้ำแล้วเก่งมากๆเลยซูกัสซูกัสอีกนิดนึงค่ะซูกัสทำได้นะคะ ทุกคนยอดเยี่ยมมาก กิจกรรมในฟาร์มลุงอ้วนมี adventure แต่ละด่านให้ซูกัสเล่นทำให้ซูกัสเจอเพื่อนใหม่ๆ และรู้จักความสามัคคี แล้วยังฝึกให้ร่างกายแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไว ปีนี้ซูกัสโตขึ้นเยอะเลย จากเมื่อก่อนเล่นกับคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนเล่นเองได้แล้ว คุณแม่ดูแลได้อยู่ห่างๆนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนล่ะเคยเล่นสนุกแบบนี้เหมือนน้องซูกัสหรือเปล่า หรือมีเพื่อนอยากเล่นสนุกแบบนี้แท็กให้เพื่อนดูคลิปนี้เลยนะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ save คลิปนี้ไว้เลย คลิปหน้าเราจะมาเจอกันนะ บ๊ายบาย เราตะลุยฟาร์มลุงอ้วนทั้งหมด สี่ อี พี แล้ว ซูกัสก็อยากแกะกล่องสุ่มที่ฟาร์มลุงอ้วน ซูกัสอยากได้พวงกุญแจโพนี่นางเงือก ซูกัสจะได้ไหมนะเราไปลุ้นกันเลย ซูกัสเห็นกล่องสุ่มไม่ได้นะคะ ต้องแวะสุ่มตลอดเลย แกะกล่องสุ่มที่ฟาร์มลุงอ้วน ซูกัสจะได้ของที่อยากได้ไหมนะ
ก็หยิบเลยหยิบเลย หนึ่งสองสาม
ซูกัสก็ได้เป็นพวงกุญแจโพนี่สีฟ้า ไม่ได้โพนี่นางเงือกนะคะ ทุกคน คุณแม่ก็สุ่มมั่งนะคะ ทุกคนจะได้ไหมโพนี่นางเงือก
เอ้ย หมาเหลืองอ่อยเลยอ่ะ
พี่เตตัสก็แกะกล่องสุ่มพวงกุญแจคาปิบาร่า พี่เตตัสจะสุ่มของที่ตัวเองอยากได้หรือเปล่าคาปิบาร่าน่ารักสีเขียวที่พี่เตตัสอยากได้ พี่เตตัสตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าแม่กับน้องซูกัสไม่ได้แล้วทุกคนเห็นเป็นสีเขียวแล้ว พี่เตตัสสมหวังนะคะ ทุกคนได้คาปิบาร่าสีเขียวที่ตัวเองอยากได้ แล้วทุกคนล่ะเคยแกะกล่องสุ่มและสมหวังที่ตัวเองอยากได้หรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและ save คลิปนี้ไว้เลยนะบ๊ายบาย